ว่านงาช้างออกดอกแล้วค่ะ จะมีโชคมีลาภและนำความสุขความร่ำรวยมาให้ค่ะ โอ้ดอกสวยมากค่ะ เป็นดอกที่แทงออกมาจากทางใต้ดินเลยค่ะ จะส่งกลิ่นหอมมากในตอนเย็น จัดเป็นไม้มงคลไม้นำโชค ไม้ฟอกอากาศ ปกป้องอันตราย แล้วก็ยังดูดซับสารพิษเพิ่มออกซิเจนในอากาศ จัดเป็นพืชสมุนไพรมีสรรพคุณทางยา ผู้ที่แพ้ใบสดอาจจะมีอาการคัน ควรจะนำใบไปตากแห้งแล้วต้มดื่ม ช่วยบำรุงสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพ บำรุงเลือด บำรุงไต และรักษาอาการภูมิแพ้ ใบไปตากแห้งแล้วบดผสมดินสอพอง ทาช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ผู้ที่แพ้ง่ายควรปรึกษาแพทย์ก่อนนำไปใช้